ลุงตู่บนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีกับความตกต่ำในคุณภาพชีวิตคนไทยที่ยากจนตกงานหนี้นอกระบบที่ถือเป็นมะเร็งร้ายพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ความยากจนตามตัวเลขสภาพัฒน์ในปี 2563 ตัวเลขเพิ่มขึ้นถึง 500,000 คน รวมเป็น 4,800,000 คนที่มีรายได้ต่ำกว่า 2,700 บาทต่อเดือนถือว่าต่ำกว่าค่าเบี้ยประชุมของนักการเมืองและกรรมการตามบอร์ดรัฐวิสาหกิจต่างๆอย่างลิบลับหนำซ้ำรัฐบาลลุงตู่มือเติบใช้งบประมาณรวมไปกว่า 21 ล้านล้านบาทสร้างหนี้สูงสุดใน ประวัติศาสตร์ชาติไทยถึง 10 ล้านล้านบาทในขณะที่ไม่มีผลงานที่เป็นรูปธรรมสร้างภาระหนี้ให้กับประชาชนทั้งประเทศตั้งแต่เริ่มลืมตาดูโลกส่งผลให้หนี้ครัวเรือนทะลุ 14.24 ล้านล้านบาทคนตกงานพุ่งเกือบ 900,000 คนเพียงครึ่งปีแรก 2564 มีคนเป็นหนี้นอกระบบกว่า 8.5 หมื่นล้านบาทเพิ่มขึ้นถึง 1.5 เท่าเมื่อเทียบกับปี 2562 ที่มีเพียง 5.6 หมื่นล้านบาทด้านต่างประเทศยังถูกประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐตีแสกหน้าด้วยการเชิญ 110 ประเทศทั่วโลกประชุมสุดยอดเพื่อประชาธิปไตยยกเว้นไทยเท่ากับตอกย้ำว่าไทยไม่ได้ปกครองตามระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงลุงตู่ต้องยอมรับความจริงว่าปัญหาเหล่านี้มันสะท้อนถึงภาพความเป็นผู้นำประเทศที่ไร้ประสิทธิภาพไม่เป็นที่ยอมรับ หยุดทำร้ายจิตใจประชาชนคนไทยไปมากกว่านี้เลยครับชัดเลยสิงห์เชิงดอย